สมมุติว่าสถานที่นี้เป็นเมืองบาดาล จะพาท่านผู้ชมพบกับพระเอกบ้านจำปารอ พระเอกมนเสก หลานชายของพระเอกมนตรีมนรัก ทายาทดาวตลกมนตรา พี่ชายของดาวตลกน้องเต๋า และติดตามมาด้วยพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอสเพชรดารา และก็พระเอกน้องบาง หรือน้องยอดรักอเนกลาภ มาแล้วครับพร้อมด้วยพระเอกบ้านสามบอครับ นี่ครับน้องบอลครับน้องชายคนเล็กของน้องมิกต่อจากน้องเบล จากนี้พบกับสี่พระเอก และก็อีกสองนางเอกนี่ครับ น้องแนนครับนี่น้องแป้ง
พระผู้เป็นหลักนาคราช เรามีอำนาจผู้นำ ปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำประทับอยู่ในธรรมสถาน
บุตรของนาคา นามข้านาคิน เกิดอยู่ในถิ่นท้องที่ รวมพวกรวมพ้อง ทั้งน้องและพี่ ฝีมือก็ดีทุกด้าน
ผู้มีชาวตัวเราผู้ชง ก็มั่นคงเข้มแข็ง มีอิทธิฤทธิ์ดวงจิตรุนแรง สร้างเรื่องแผงแผงล้างผ่าน
หน้าที่ผืนน้ำแห่งนี้ยังมีนาคีคู่คระนองเรายังเป็นหนุ่มคู่น้องเริ่มคึกขนองเรานั้นมายึดวิถีของธรรมเพราะเราอยู่ในทางบาดาล
ถอยพระโคมให้เสด็จพ่อ
เจริญสุขนะลูก สถานที่นี้คือท้องบาดาล พวกเราคือผู้ที่ปกครองที่นี่ หน้าที่ของพวกเจ้าทั้งหมดก็คือช่วยพ่อดูแลท้องบาดาลแห่งนี้ ไม่ให้มีสิ่งใดเล็ดลอดเข้ามาได้ หากแม้ว่าวันใดมีสิ่งอื่นสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามา ก็จะเกิดอาเพศขึ้นในท้องบาดาลของเราพวกเจ้าจำเอาไว้ให้ดีนะลูก
เอาเดี๋ยวรางวัลด้วยครับ เอาด้านหน้าเวทีนู้นด้วยครับรางวัลใครครับขอเวลานิดหนึ่งครับเดี๋ยวไปเข้าเนื้อเรื่องนะครับขอกัด
ขอเดชะเสด็จพ่อ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
จังหวะ การชมนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเดชะเสด็จพ่อเรื่องหน้าที่เฝ้าเวรยามเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะกระหม่อมชั้นผู้ชงตั้งใจทำหน้าที่มาดีโดยตลอดจะมีอยู่เพียงบางคนเท่านั้นที่ในเวลาเวรยามของตัวเอง
ขอบคุณครับ
ชอบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเสียมากกว่าพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะกระหม่อมให้สัญญากับเสด็จพ่อว่ากระหม่อมจะดูแลปากป่องช่องบาดาลให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อในฐานะที่เก้ากระหม่อมเป็นน้องคนสุดท้องเก้ากระหม่อมก็จะขอสัญญาว่าเก้ากระหม่อมเนี่ยจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวังอย่างแน่นอนพี่ค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก จำเอาไว้ให้ดีนะ พวกเจ้าทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน ต้องรักใคร่และสามัคคีกันให้มากที่สุด ตอนนี้นะคงได้เวลาแล้ว ที่พ่อจะต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนา ตามที่พ่อนั้นทำเป็นประจำมาทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเจ้าทุกคนแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
รับได้เก้าพี่ค่ะ
เมื่อถึงเวลากลับมาพบกันลูกพ่อ
เออเอยน้อมคำนับเอยรับบัญชาจากสมเด็จพระบิดาไม่ช้าทีไปก่อนนะ
เชิญท่านพี่
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
เป็นคำสั่งก็ต้องทำตามหน้าที่
จะไม่อยู่ช้าขอบ่งชี้ตามพี่ชาย
และแล้วทั้งหมดก็แยกกันไปทำตามหน้าที่